สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ เรามาเจอกันในคลิปไวยากรณ์เกาหลีนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเรียนในส่วนของไวยากรณ์ที่บอกว่าไหนๆก็จุดๆแล้วนะคะ คือเวลาที่เราจะใช้เนี่ยบอกว่าไหนๆก็อย่างนี้แล้วไหนๆก็อย่างนั้นแล้วเนี่ย ในภาษาเกาหลีจะพูดยังไงนะคะ คือเราจะใช้ไวยากรณ์ 는 김에ได้เลยค่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้คำกริยานะคะ ประเภท동사นะคะ ใช้กับ 는 김에ได้เลย ก็จะมีความหมายว่าไหนๆก็จุดๆแล้ว ไหนๆแล้วก็จุดๆนะคะ แบบนี้ได้นะ ซึ่งตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วมันมีอีกรูปหนึ่งด้วยนะคะ ที่เป็นรูปที่ใช้ในเรื่องของอดีตเนาะ แต่ว่าพายเอาเรื่องที่เป็นเรื่องปัจจุบันมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นการผันนะคะ หรือว่าพูดถึงเรื่องราวในปัจจุบันหรือเรื่องราวที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นะคะอ่าอย่างเช่นบอกว่าไหนๆก็ไปตลาดก็คือไหนๆก็เนี่ยเรากำลังเดินไปตลาดแล้วเนี่ยนะ ก็ซื้ออาหารมาด้วยเลยนะคะ หรือไหนๆก็เรียนภาษาเกาหลีแล้วก็หมายถึงตอนเนี้ยไหนๆเราก็กำลังเรียนภาษาเกาหลีแล้ว ก็เรียนวัฒนธรรมเกาหลีไปด้วยเลยแล้วกันแบบนี้นะคะ ก็ใช้ไวยากรณ์ 는 김에ได้เลย มีความหมายว่าไหนๆก็จุดๆแล้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆจุดๆแล้วก็จุดๆไปด้วยเลยสิ ก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยเราทำการกระทำใดการกระทำหนึ่งแล้วนะ แล้วไอ้การกระทำเนี้ยนะ มันสามารถก่อให้เกิดอีกการกระทำหนึ่งที่เออถ้าทำแล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำไปพร้อมๆกันได้นั่นเองนะคะ ก็เลยมีความหมายว่าไหนๆก็จุดๆแล้วก็ทำอีกสิ่งหนึ่งไปด้วยเลยสิ แบบนี้เนาะใช้ไวยากรณ์ 는 김에ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้รูป 는 김에นะคะ เราใช้พูดถึงปัจจุบันที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นะคะทุกคน โอเค คราวนี้วิธีการใช้เนี่ยก็ตรงนี้ไปเลยนะคะ เป็น동사เนาะ 동사ก็คือกริยาที่แสดงถึงการกระทำนะคะอ่ะอย่างเช่นคำว่า 가다นะคะ มีความหมายว่าไปใช่ไหม เราตัด 다ออกนะคะ แล้วก็ใส่ 는 김에เข้าไปได้เลย ก็เป็น 가는 김에ก็คือไหนๆก็กำลังไปแล้วแบบนี้นะคะ หรือ 오다ที่มีความหมายว่ามานะคะ เราก็ตัด 다ออก อ่า เราก็ตัด 다ออกเนาะ แล้วก็ใส่ 는 김에ไปได้เลย ก็เป็น 오는 김에ก็คือไหนๆนะคะ ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็กำลังมาแล้ว ก็เป็นประโยคหลังที่ทำร่วมกันได้เลย กริยาที่ทำร่วมกันกับกริยาตัวแรกได้เลยนะคะ โอเค คราวนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน เขาบอกว่า 편의점에 가는 김에 주스도 사와. 편의점에 가는 김에 주스도 사와. ตรงนี้นะคะ 사와 ตรงนี้เนี่ยแปลว่าซื้อมาเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการลงท้ายแบบที่เราใช้พูดกับคนสนิทนะคะ คือแบบเหมือนบอกเขาสั่งเขาเนาะ แต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้สนิทมากขนาดนั้นนะคะ ก็เป็น 사와 주세요ก็ได้ค่ะ 사와 주세요ก็ได้ อ่ะ ลองดูประโยคเนาะ บอกว่า 편의점에 가는 김에ตรงนี้นะคะ ไวยากรณ์ 는 김에เนี่ยที่แปลว่าไหนๆก็ อ่า ไหนไหนก็จุดๆๆแล้วนะคะ ตรงนี้คานะคะมีความหมายว่าไปเนาะเขาบอกว่าอะไรเอ่ยไหนๆก็ไปร้านสะดวกซื้อแล้วนะ 주스도 사와 주세요 ก็คือก็ช่วยซื้อน้ำผลไม้มาให้ด้วยสิ 주스นะคะคือน้ำผลไม้ 도 ตรงนี้มีความหมายว่าด้วยนั่นเองอ่า 편의점에 가는 김에 ก็คือไหนๆก็กำลังไปร้านสะดวกซื้อนะไหนๆก็เดินไปร้านสะดวกซื้อแล้วเนี่ย 주스도 사와 주세요 ช่วยซื้อ주스น้ำผลไม้มาให้ด้วยนะอ่าก็คือขอเขานะคะแต่ว่าถ้าเราสนิทกันแล้วเนาะก็เป็น 주스도 사와 ซื้อน้ำผลไม้มาด้วยนะอารมณ์นี้นะคะ ต่อไป 말이 나오는 김에 그 문제 해결법에 대해 얘기하자 โอเคเรามาดูกันนะคะอืมมีส่วนตรงนี้นะอ่าตรงนี้ 말이 나오 นะคะตรงนี้มาจาก 나오다 นะ 나오다 นะคะปกติแล้วเนี่ยมันมีความหมายว่าออกมานะคะ 말 ตรงนี้มีความหมายว่าคำพูด 말이 나오다 เนี่ยก็คือพูดออกมานะคะแล้วก็เป็นไวยากรณ์ 는 김에 นะคะ 는 김에 ก็คือไหนๆก็อ่าไหนๆก็อ่ะตรงนี้เขาจะบอกว่า 말이 나오는 김에 ก็คือทำไมเอ่ยไหนๆก็พูดออกมานะคะไหนๆก็เนี่ยเรากำลังพูดออกมาอยู่นะตอนเนี้ยคือ 문제 해결법에 대해 얘기하자 อ่ะตรงนี้เขาบอกว่าไหนๆเราก็เนี่ยกำลังพูดกันอยู่แล้วนะคือนะคะคือตรงนี้มีความหมายว่านี้ มุนเจนะคะก็คือปัญหา A ตรงนี้มีความหมายว่าของอ่า 해결방법นะคะ 해결법 นะคะคือวิธีแก้ไขตรงนี้คือ 문제 해결법 นะคะก็คือวิธีแก้ไขของปัญหานี้ต่อไปนะคะตรงนี้ 에 대해 นะคะ 에 대해 คือเกี่ยวกับ 얘기하자 얘기하자 คือพูดคุยกันเถอะอ่ะเขาก็พูดว่า 말이 나오는 김에 ไหนๆเนี่ยเราก็เนี่ยกำลังพูดกันอยู่ตอนนี้กำลังพูดออกมาแล้วตอนนี้นะคือ 문제 해결법에 대해 얘기하자 ก็พูดคุยกันเถอะพูดคุยอะไรพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาอันนั้นกันเถอะแบบนี้นะคะทุกคนโอเคดูประโยคต่อไปค่ะเขาบอกว่า 새로운 침대를 사는 김에 새로운 베개도 사자 โอเคมาดูกันนะคะ 새로운 ตรงนี้แปลว่าที่ใหม่นะคะซึ่งมันทำหน้าที่เป็นขยายเป็นคำขยายคำนามด้านหลังชิมแดตรงนี้คือคำคือคำนามนะคะ 새로운 침대 เนี่ยก็หมายถึงเตียงใหม่เตียงที่ใหม่อ่าหมายถึงเตียงใหม่นะคะอ่าแล้วก็เป็นกรรมในประโยคนี้มีตัวชี้กรรมเนาะซาตรงนี้นะคะมาจากกริยาซาดาที่มีความหมายว่าซื้อบวกกับไวยากรณ์ 는 김에 นะคะก็คือไหนๆก็ใช่ไหมอ่า ไหนๆก็เขาบอกว่าอะไรเอ่ย 새로운 침대를 사는 김에 ไหนๆก็เนี่ยเรากำลังซื้อเตียงใหม่อยู่นะ แล้วทำไมเอ่ย 새로운 베개도 사자 새로운 베개 ตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงหมอนใหม่ หมอนใบใหม่นะคะ โดตรงนี้เนี่ยมีความหมายว่าด้วย อ่า 사자 ตรงนี้ซาตรงนี้นะคะ มาจากซาดาที่มีความหมายว่า ซื้อ จาตรงนี้เราเพิ่งเรียนไปเนาะมีความหมายว่ากันเถอะนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าประโยคบนก่อนเนาะ 새로운 침대를 사는 김에 ไหนๆก็ทำไมเอ่ยไหนๆก็กำลังซื้อเตียงใหม่นะ 새로운 베개도 หมอนใบใหม่ก็ด้วยเนี่ย 사자 ซื้อกันเถอะอ่ะก็คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะซื้อหมอนอันใหม่หรอกนะ แต่ไหนๆเราก็ซื้อเตียงใหม่แล้วก็ซื้อหมอนอันใหม่ไปด้วยเลยแล้วกันได้โอกาสพอดีแบบนี้นะคะ โอเคเผื่อใครงงนะคะเดี๋ยวพายอธิบายตัวอย่างอันแรกใหม่ด้วยบอกว่า 편의점에 가는 김에 주스도 사와 주세요. 주스도 사와 ตรงนี้เขาบอกว่าไหนๆเนี่ยนะก็ไปร้านสะดวกซื้อไหนๆก็คือเรากำลังเดินไปร้านสะดวกซื้อนะอ๋อก็คือ주스도 사와ก็ซื้อน้ำผลไม้มาด้วยเลยละกันก็คือเห็นว่าเนี่ยเออเดี๋ยวกำลังไปร้านสะดวกซื้อก็ไหนๆเธอก็ไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็งั้นซื้อจูสื่อมาด้วยเลยละกันนะ ต่อไปนะคะ 말이 나오는 김에 그 문제 해결법에 대해 얘기하자. 말이 나오는 김에 ก็คือไหนๆเนี่ยเราก็พูดออกมาแล้วไหนๆก็คือเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่ตอนนี้แล้วนะ ก็คือได้เรื่องพอดีได้ฤกษ์พอดีก็คือเราพูดคุยกันอยู่ตอนนี้พอดี เออพูดเรื่องนี้พอดีเลยไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วเราก็ทำไมคะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหานั้นกันเถอะอ่าตรงนี้นะคะทุกคนขออภัยตรงนี้คือคำว่านั้นนะ ถ้างั้นก็เรามาพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหาอันนั้นกันเถอะแบบนี้นั่นเองนะคะโอเคเนาะก็พูดถึงว่าเนี่ยไอไวยากรณ์ 는 김에 เนี่ยจริงๆแล้วเหมือนเราไม่ได้มีความจะตั้งใจทำประโยคหลังหรอกแต่ไหนๆมันก็กำลังทำประโยคหน้าอยู่แล้วก็พ่วงประโยคหลังไปด้วยเลยละกันทำมันไปด้วยเลยละกันได้โอกาสพอดีประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะแทนก็ในคลิปไวยากรณ์เรื่อง 는 김에 นะคะก็สอนถึงเท่านี้นะคะตรงนี้นะคะใครที่อยาก support กันนะคะก็สามารถสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีหรือใครที่อยากจะเรียนภาษาเกาหลีให้ลึกลงไปนะคะก็สามารถเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์กับทางเพจภาษาเกาหลีน่ารู้ได้นะคะก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีหรือว่าสนใจโรงเรียนออนไลน์ก็สามารถติดต่อนะคะเพจภาษาเกาหลีน่ารู้ได้เลยนะคะหรือว่าช่องทางที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะท่านก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ